3 2 1เฮ้ย เข้าดิ
เข้าเลยปะ
เข้าดิ
โอเค อย่าบีบกูดิ
Action
สวัสดีครับ ผม เพ้น เป็นผู้กำกับเรื่อง แด่รักชั่วฟ้าดินสลาย หัวใจมลายสิ้น ถวิลหานภาลัย ใครรักแม้ตายไม่กลับคืนครับ
โอ้โหชื่อเรื่องมึงนี่ยาวอย่างโคงสีสุภาพมึงบ้าปะเนี่ย
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงกับชายคู่หนึ่งพบรักกันในสถานที่แห่งนี้ครับและนี่นะครับคือสถานที่ที่ผมจะถ่ายทำใช่แล้วครับ มันคือสุสานครับทำไมผมถึงใช้ สุสานในการถ่ายทำก็เพราะว่าเป็น เรื่องราวของความรัก และจุดจบของ ความพลัดพราก เอาเป็นว่า เรามาแนะนำ ทีมงานกันเลยดีกว่าครับ ไอ้แปน มึงแนะนำตัวดิ
เจแปนครับ เป็นคนเขียนบท แล้วก็เป็นผู้ช่วยอะไร
เฮ้ยแปน พอแล้วไอ้เหี้ยแย่งซีนกู เหี้ย ไอ้เจน มึงแนะนำตัวเองดิ ขวัญอ่อนนี้อ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อโทนี่ครับทำหน้าที่บันทึกเสียงครับ
โทนี่พ่อมึงเด้ มึงก็ชื่อเซินเจิ้นไอ้ตี
เอาก็โทนี่ชื่อในวงการกูอะทำไมอะ
เหรอ ทอมกางเกงเหลืองคนเนี้ย มันเป็นตากล้องมันชื่อหญิง มันนะบ้าหนังจีนกำลังภายใน ใครอะอย่าเผลอไปจีบมันเชียวนะไม่งั้นอะส้นตีนลอยติดหน้าไม่รู้ตัวนะจ๊ะ
ถ่ายเฮียเลยวะ
ไอ้ที่เห็นหล่อๆแมนๆเนี่ยนะครับที่จริงแล้วอะมันเป็นตูดว้า
มึงวะเอาไอ้เหี้ยกองกูมึงพ่นทำไมเนี่ย
สวัสดีครับผมชื่อบุ๊กนะฮะเป็น art di ของหนังเรื่องนี้ครับ เรื่องอะไรของมึงวะ
แค่นี้มึงจำไม่ได้ เรื่อง แด่รักชั่วฟ้าดินสลายหัวใจมาลายสิ้นทวินหานภาลัย ใครรักแม้ตายไม่กลับคืนมึงขำอะไรกันวะ
นี่มันชื่อหนังมึงใช่ไหม
ไอ้นี่ครับมันชื่อเพนมันเป็นผู้กำกับ มันชอบแบบเพ้อๆฮะ แถมยังบ้าอำนาจชอบข่มคนในกอง
เฮ้ย พอคัดแปนหยุด <laughs> เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับทีมงานคนต่อไปกันเลยนะครับ คือน้องคนนี้นะครับเขาเป็นสวัสดิการกองถ่ายครับผม อ่ะจีจ๋าเดี๋ยว ดูกล้องหน่อยพอดีพี่จะทำเบื้องหลัง ลง YouTube ป่ะจ๊ะ ใช่ ลองทำเบื้องหลังลง YouTube จิดังแน่นอนเชื่อพี่ เจ๊เจ๊ เจ๊ เจ๊ อ่ะ พี่พวกมึงครับ กูผู้กำกับครับ
ปวดอะไรตอนนี้วะเนี่ย
พี่ครับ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 
เข้าโอ้ยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยมาเลยตอนนี้
พี่ มึงเยี่ยวเป็นที่เป็นทางอ่ะระวังจู่มึงเน่านะพี่นะ
โอ้โหเน่าเดี๋ยวว่าถีบให้เลยอันนี้9 โมงกว่าแล้วเนี่ยไม่ถ่ายสักคันหนึ่งถ่ายเล่นกันอยู่นั่นแหละจะเลิกแล้วพวกมึงอ่ะ
โอ้ใจถ่ายอะไรล่ะนักแสดงก็ไม่มีฮะ
ก็ กี้กูว่ากูเห็นรถพระเอกมันมาแล้วนะแม่งหายหัวไปไหนไม่รู้แม่งเนี่ยกูตามหามันอยู่เนี่ย
เอางี้ ลองไปดูตรงนู้น เดินไป
เดี๋ยวกูตามมันก่อน แม่งเอ้ยจะมาหาที่กองเลยก็ไม่ได้ต้องให้กูไปตามแม่งใหญ่มาจากไหนวะ
ไอ้ฟันเหยินหน้าปวกเนี่ยมันชื่อพี่ออฟ แม่งมันบ้าจี้ <laughs> เรียนแม่ง8 ปีแล้วมันยังไม่จบเลยสงสัยเลือดแม่งไม่ถึงสมองอ่ะหยุดแค่เหงือก <laughs> ลืมอีกหนึ่งฉายามันมีชื่อฉายาด้วย ได้รับฉายาว่าโปรดิวปากหมาแม่งบ่นทั้งวันยังกับผู้หญิงวัยทอง สงสัยเลือดลมแม่งไม่ดีอ่ะ
เลือดลมไม่ดีไงเลือดลมไม่ดี นะเก่งเก่งจังรับหลังกูเนี่ยเก่งจังกูพี่มึงนะไอ้ห่าบนเนี้ยกูเป็นลูก ไปถ่ายงานได้แล้วไอ้ห่าจะได้ส่งอาจารย์กูจะจบจบนาที ถ่ายแม่งอยู่นั่นแหละ8 ปี ถ่ายเขาไม่ได้ยังไงไม่รู้
ผีเข้าผีออกผีเข้าผีออกคิดจะรักกันจริงๆหรือแค่หลอกเล่นผีหรือคนจ้ะผีหรือคนจ้ะบอกกันหน่อยว่าที่ผมนี้ผีหรือคน